จะไปเช่ารถขับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ข้อดีเลยนะครับคือมีอิสระในการเดินทาง จอดแวะตรงไหนก็ได้นะครับ ไปสถานที่ที่ไม่มีรถไปถึงก็ได้ ไม่ต้องลากกระเป๋าไกลๆนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งมันเลยนะฮะ เริ่มจากเราต้องทำการเช่ารถในเว็บไซต์ที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเลือกขนาดรถให้เหมาะสมนะครับ รวมถึงยางนะครับ แล้วก็เครื่องอ่านบัตร Easy Pass มีหรือเปล่านะครับ ต้องมีประกันติดรถนะครับ แล้วก็ใช้บัตร Easy Pass ขึ้นทางด่วนแบบเหมาจ่ายนะครับ สิ่งสำคัญก็คือจุดรับรถจุดคืนรถต้องกำหนดตั้งแต่วันที่จองนะครับ ถ้าจุดคืนรถคนละที่กับจุดรับรถเนี่ยก็จะเสียเอ็กซ์ตร้าประมาณ 4-5,000 บาทนะครับ ตอนที่ผมจองเนี่ยไม่สามารถกดซื้อบัตรขึ้นทางด่วนแบบไม่จำกัดได้นะครับ ก็เริ่มจองวันที่เว็บไซต์กรมขนส่งได้เลยนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ มีดังนี้นะฮะ และเราก็เดินทางไปกรมขนส่งได้เลยนะครับ ถ้าเอกสารครบไปที่อาคาร 4 นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายถึงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็ยื่นใบขับขี่สากลกับพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรทางด่วนไม่จำกัดนะครับ ซึ่งมีให้เลือก 3 วัน 4 วัน 5 วันอะไร มีให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็ทำการจ่ายค่าเช่ารถไปเลยนะครับ มาแล้วครับ ตื่นเต้นนะครับ จะได้ขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรก ก็ทำการอัดวิดีโอเผื่อมีอุบัติเหตุนะครับ ว่าเราไม่ได้สร้างรอยอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นยางลุยหิมะนะครับ รถเช่าของที่นี่เนี่ยมีระบบความปลอดภัยดีเลยนะฮะ แล้วก็มี GPS เข้ามาด้วยนะครับ พอใกล้ถึงจุดทางด่วนนะครับ ก็ชะลอเพื่อดูว่าช่องไหนเป็นช่อง ETC นะครับ ก็พุ่งผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ GPS ของประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ แต่จะใช้งานยากนิดนึง แต่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องเปลืองแบตโทรศัพท์เวลาเปิด Google Map ด้วยนะครับ แล้วก็ GPS ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ขึ้นทางด่วนตลอดนะครับ บางครั้งพบว่าระยะทางไกลกว่า Google Map ผมก็วิ่งตาม Google Map ก็มีนะครับ ทางด่วนวิ่งรอบนอกซัปโปโรเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ มีเลนเดียวก็จะแซงยากนะครับ นานๆก็จะมีจุดแยกออกมาเป็น 2 เลนให้มีการแซงกันได้นะครับ พื้นถนนของเขาเนี่ยต้องระวังนะครับ บางครั้งก็ไม่ค่อยเรียบนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นชานเมืองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือห้ามขับเร็วนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมีกล้องจับความเร็วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากลับไทยแล้วเนี่ยผมจะโดนปรับหรือเปล่านะครับ หลักๆก็วิ่งแค่ 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันนะครับไม่ต้องกลัวเลยปั๊มเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชานเมืองยิ่งในเมืองนี่ปั๊มแทบจะต่อๆกันเลยนะครับ ขับรถในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ต้องระวังเลยคือไฟแดงเยอะนะครับเพื่อนๆจะต้องตาไวนิดนึงแล้วก็คอยดูสัญญาณต่างๆแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับบางทีเนี่ยมันแดงแล้วคนญี่ปุ่นจะข้ามถนนทันทีเลยนะครับเราอาจจะชนก็ได้ถ้าเราขับเพลินๆเหมือนที่ประเทศไทย 2นะครับแดดค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะผมไปช่วงหิมะเนี่ยถนนขาวหมดเลยอาจจะต้องพกแว่นกันแดดนะครับแล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วก็อาจจะหาม่านบังแดดเล็กๆติดมาด้วยก็ดีนะครับ ก็พูดถึงปั๊มน้ำมันอีกนิดนึงนะครับบางจุดจะต้องเติมเองนะครับบางจุดก็มีคนเติมให้ซึ่งส่วนใหญ่จะมีพนักงานเติมให้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับโดยเฉพาะการเติมน้ำมันถังครั้งสุดท้ายก่อนคืนรถนะครับ ก็เติมใกล้ๆจุดคืนก็ดีนะครับจะได้ไม่โดนปรับนะครับ ก็ถ้าคิดจะขับรถแล้วนะครับก็ให้ยึดตามข้อดีเป็นหลักดีกว่านะครับถ้าจะเอาประหยัดเลยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ มาดูในเรื่องของที่จอดรถนะครับหลักๆก็จะมี2ที่นะครับก็คือจอดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งก็จะแพงนะครับชั่วโมงนึงเนี่ยโอ้โหหลายร้อยเยนเลยนะครับผมก็จะเลือกจอดในโรงแรมเป็นหลักนะครับก็จะเสียเหมาจ่ายนะครับคือละประมาณ 1,000 กว่าๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับว่าตอนไหนเวลาไหนทำอะไรไปที่ไหนนะครับก็จะมีความสุขในการขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันที่นำรถมาคืนก็นั่งรอประมาณนาทีหนึ่งนะครับพนักงานก็จะบอกว่าโอเค thank you.